นี่คือโคมไฟสปอตไลท์โซลาร์เซลล์รุ่น สามร้อย วัตต์ Modi Solar ปรับได้ สาม แสงรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ สามารถปรับแสงไฟได้ สาม สีมีขาว warm และ cool white แบตเตอรี่อยู่ข้างในตัวโคมไฟเป็นแบตลิเธียมฟอสเฟตความจุ หมื่นห้าพัน มิลลิแอมป์กลางคืนสว่างนาน สิบถึงสิบสอง ชั่วโมงสว่างถึงเช้า แผงโซลาร์เซลล์โมโนคริสตัลไลน์กำลัง หก โวลต์ สิบห้า วัตต์สายไฟยาว ห้า เมตร มีอุปกรณ์ครบชุดพร้อมติดตั้งใช้งานมีขายึดแผงโซลาร์เซลล์มีรีโมทควบคุมการทำงาน มีน็อตและ hook ยึดแผงโซลาร์เซลล์กับยึดตัวโคมนะครับ หลอดไฟ แอล อี ดี แบบ เอส เอ็ม ดี สองร้อยยี่สิบสี่ แอล อี ดี สว่างครอบคลุมพื้นที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางเมตร รีโมทควบคุมการทำงาน on off เปิดปิดการทำงานสามเหลี่ยมบนล่างเพิ่มลดความสว่าง หกเค ปรับแสงขาว สี่เค แสงผสม สามเค แสง warm สามปุ่มด้านล่างตั้งเวลาการทำงาน สอง ชั่วโมง สี่ ชั่วโมง หรือว่า หก ชั่วโมงก็ได้นะครับ ถ้าเราต่อแผงโซลาร์เซลล์และตัวโคมไฟเข้าด้วยกัน โคมไฟก็จะเป็นระบบเปิดปิดอัตโนมัตินะครับ ในตอนกลางวันถ้าแผงโซลาร์เซลล์ชาร์จพลังงานหรือว่าโดนแสงแดดหลอดไฟจะดับ กลางคืนโคมไฟติดเองอัตโนมัติตามแสงที่เราปรับไว้นะครับ สั่งซื้อสินค้ากดตะกร้าเหลืองด้านล่างได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ